โอเคนะก็สวัสดีกับทุกคนนะก็อยู่ช่องของ W Gaming กันอีกแล้วก็อยู่กับผมกระปันตะคุงนะก็อยู่กับเกม Mission Sword part ที่ 3 นะวันนี้จะมาเล่นกันต่อจากตอนเมื่อกี้นะ ไงจะเป็นไงต่อเป็นไงก็มาดูกันดีกว่า
ช่วยก่อน
ปล่อยตัวที่มา มาเลยมา นี่ตัวมาหานายเอง นี่ ตัวไปอิดไปแล้ว ล้มนอนตามเพื่อนนายไป นายไปไหนนะ ไปหาเรื่องแล้วติไปเป็นไง เรียบร้อย เราไปนะโอเค
เริ่มไม่
มา ค่ะ เดี๋ยวนะเราถอยมา
ได้
บอสตัวนี้ยังอยู่ ยังจะมีอีกเลยพี่ แผนที่แทนกับแทนที่ นี่ไอตัวนี้ต้นหอมมากต้นหอมกระต่ายไม่รู้ขึ้นมาเยอะจังเลย นี่กระโดดฟันกระโดดฟันกระโดดฟันตรงนี้อย่าให้พี่อะ
โอ้ย
โอเค
กระดิก
ไม่กระดิกนะ ไอตัวนี้มากมากอีกนี่อีกแล้วโอเคไปละเดี๋ยวก็มาแหลกกันต่อ
กรุงเทพ กรุงเทพ
ตืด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 ฟัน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 ให้พัง ไม่เข้าใจทำไมต้องเดินไม่เดินอ้อมไปเลยโอเค ทำไมตอนนี้แล้วว่าเป็นยังไง โอเค โอเคจบ
แต่นี้
เข้าแผนที่ใหม่ครับผม
มาแต่งแค่ ซ้าย
โอเคมีจุดพักด้วย โอเคจบแล้วมาข้ามไป ข้ามไป ช่วงนี้ ตื้อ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  ตัวนี้ช่างงานไป อะไร บอสเหรอเฮ้ยบอสโกเลม โอ้โกเลมหิน โอ้โห
แล้วคุณก็
นี่โอ้โห มาเสียมา นี่ นี่โอ้บอสก็ตอกมากเลยผมยืนตีกับมันอย่างนี้ก็ได้ นี่ เฮ้ย บอสตีมาตีมาตีมา โอ้โห อย่างนี้เราก็ได้ แล้วผมยืนตีกับคุณอย่างนี้ผมก็ชนะคุณได้
ว่า
นี่ดูผมยืนตีอย่างคุณอย่างนี้อ่ะผมชนะคุณให้ดู
ไม่
นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย คอมโบสุดๆ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย combo ดิเอา combo ไปเรื่อยเอา combo นะ ขอ combo ก่อนขอ combo ขอ combo
โ
เลย นี่ ตาย
อ้โห
วุฒสเมมอะไร
โคตรเจ๋งอะ
อ๋อเราชนะ เอาขึ้นเลยโอเค
โชโนอะ
โอเคคุยกับบอลเหรอ ไม่เอาไม่ฟังเราอ่านไม่ออกเรา skip เลยกัน
กด skip
มาถึงอัศวิน skip เหมือนเดิมอะไม่อ่าน เราเล่นไปเดี๋ยวก็รู้เรื่องนี่แหละ
สำหรับตอนนี้คือ
ไม่ขึ้นเกมนี้หรอกเราบินมาบิดเกมนี้อย่างเดียวเลย
นี้
สงสัยจะเป็นเกมดัง
อันดับโลก
โอ้เข้าช่วงหิมะครับผม เข้าดูเมืองหิมะแล้ว
ที่ไหน
นี่เมืองหิมะ นี่เมืองหิมะ อ้าว ไม่ฟันเหรอ โอ้เป็นแร่ด้วยอยากได้อยากได้อยากได้ แร่แร่ แร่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 เนี่ยโอ้โหทำยังไงอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่
โอ้สุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก นี่ ไปไหนไปไหน อุ้ยทางนู้น เป็นกวาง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 อะไรสักอย่าง
นะ
ชอบนั่งเลยไปถามให้ หลบหลบมุม โอ้ไม่จัง ทำไมกดแล้วมันไม่ไปอ่ะ เฮ้ยมีอะไรขึ้นกับดินเนี่ย แต่ดีที่เราไม่โดน โอเคลื่นแล้วตอนนี้เป็นตัวอะไร นี่มันเป็นนักเวท นักเวท
เอา
โอ้นักเวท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 
ผมไม่เคย
โอ้ยตายเลยด้วย เดี๋ยวอัพไอ้พวกนี้ดีกว่าเราจะอัพเน้น
ไป
ให้หมดเลย โอเค โอเค ไปพร้อมๆกัน
โอ้ย
โอเคตั้งหมด และเลือกติดตาม ผมบอกได้เลยว่ามันไม่โหดเลยนะ มากระโดดกันดีกว่า กระโดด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 เอ้ยทำไมคนนี้ไม่ตกเลย เฮ้ยกดโดด ขอเริ่มใหม่โอเคขอบคุณครับ โอ้เจอตัวอะไรอุ้ยมีหมีตัวเริ่มเลย ไม่ใช่บอสน่าจะบอสตัวนี้ นี่ โอ้โหมันแหก ตีเราไม่ล้ม โอ้ยเอาแล้วครับผม โอ้เวล10เราได้ไงรู้ไหม โอ้ย แหละนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อ้าว อ้าว
Okay, so
โอ้โห ดูความแหลกนี่คืออะไร
here's what's going on. This guy just invaded me, and he's not prepared for it.
เกมเวลาอัดไม่โคตรแหลกเลยเกมนี้
ไปแบบนี้คือจะ
คนนี้ นี่ โอ้แล้ว นี่นี่ นี่ มันเกาะแล้วเหรอฮะ จะเกาะแล้วเหรอเรามีชุดเกาะกันอยู่แล้ว เดี๋ยวครับ คนนี้ เกาะเราไม่เกาะโอ้ย นี่นะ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  โอเคผมต้องตายก่อนผมมา ก็สวัสดีครับทุกคนนะสวัสดีนะฮะก็กลับมาฮะตอนนี้ก็เป็น part ที่3นะฮะก็ตัดไปนะฮะก็มาเข้าเกมทีมันก็มาเริ่มตัวนี้นะฮะ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะฮะก็มาเล่นกันต่อแล้วกัน ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ก็ตอนแรกตั้งแต่เริ่มคลิปถึง7นาทีจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเนื่องจาก ไม่รู้ตัวอัดมันไม่มีเสียงเข้าเฉย อันนี้ผมก็ไม่รู้เองนะ บิดรถอย่างดัง แม่นี่ มันยิงธนูอ่ะมันหรือมันปาดาบ นี่ อุ๊ย มันบล็อกพลังเราได้ เฮ้ยโอ้โหมันเรียกพวก มันเรียกพวก มันเรียกพวกได้อะ นั่นเจอพลังนี้ พลังนี้ บ๊อบ เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะ ไม่ติดเฉยไม่ติดได้ไง เดี๋ยวตัดไป โอเคนะกลับมาแล้วฮะตอนนี้ นี่ก็ไฟกับตัวนี้อยู่เลย จะตายแล้วด้วย ไม่เราจะต้องไม่ตายตรงนี้ ตรงนี้มันแค่กระ จอกเอง เราจะไม่ต้องตายตรงนี้เดี๋ยวไป ชาร์จเลือดใหม่อย่าตายนะปาล์ม โอ้โห เดี๋ยวไม่ตายเพราะติด โอเคได้แล้วเราไปชาร์จพลังก่อนนะนึง แหม่อย่าตายแล้วเพื่อน มาชาร์จพลังหน่อย ขอบคุณสำหรับพลังครับโอเค ชึง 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 จำได้เราผ่านตัวนี้ไปแล้วเนี่ย สงสัยไม่ได้เข้าเล่นเกมนานเลยมัน นี่โอเครอดได้เอ้ย ลืมไปว่าตอนนั้นมีกับดักอีกโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยปาม เฮ้ย เจอตัวอะไรนี่ฟันกลางอากาศ ฟันกลางอากาศ นี่ ตัวนึงตายอีกตัวนึงไม่ตายได้ยังไง นี่เฮียตายหมด โอ้เดินอยู่ริม มันไม่กลัวเลยเหรอตัวเรา แล้วหินมันลอยได้อย่างไร แล้วเราล่วงได้ยังไง เฮ้ย ผมมีปัญหาเกมนี้มากกับการกระโดด คือไม่รู้ว่าระบบเกมเขาทำยังไง ให้ผมล่วงแบบ ตลอดเลยฮะ โอ้ระบบกระโดดโคตรไกล โอเคถึงแล้วโอเคมาชาร์จเรื่องกันก่อนขอบคุณมากที่ถึงตรงนี้แล้ว โอเคอัดไปตอนนี้8นาทีแล้วใช่ไหม8นาทีหรือ9นาทีละ รวมจากอันเก่าด้วยนะ โอ้มันลุมอะลุมอย่า ลุมกันสิ อย่าลุมกันสิ เฮ้ยตัวนี้มาเป็นคอมโบ3ตัวรวดโอ้ทีเดียวก็ล้มครับผม แต่ก่อนหน้านั้น มายืนเอาเลือดก่อนโอเคได้ละไป โอ้แหลก เอาแล้วลื่นเฉยเลย เอาแล้วก็แหลก เอาแล้วก็ลื่น เอาแล้วก็แหลก โอ้ ลื่นอะไรล่ะ เดี๋ยวอ๋อดู เอามาอยู่ตรงกลางทำไมปาล์ม เอาโอ้ยมันไปแล้วนะปาล์ม กลับเข้าตรงกลางกลับเข้าตรงกลาง โอ้ยจะตายนะเพราะโดนคนนี้คนนี้ โอ้มันเรียกไอหมีมา หมีตัวอ้วนน่ารักปุกปุย อือหือ อีกทีมีนะ อ้าวโดนเฉย ตายแล้วปาล์มโดนซะง่ายเลย นี่ก็วอลโรบอกเหรอ อ๋อไม่อยากเล่นดูภาพก็โคตรกระจอก แล้วตูก็มาตายตอนที่กระจอกกระจอก ก็คนมันแหลกนี่หว่า อัดคลิปที่นี่แหลก ถ้าไม่อัดนี่ลื่นวันนี้จบเกมไปแล้วบอกเลย โอเค มา นี่ นี่ เอาตายง่ายเลยบอสนี่ ไอตัวนี้ โอ้โห โอ้โห ปล่อยบอกคอมโบ เร็วมาก เร็วมาก Let's go ขอเลื่อนหน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอให้มันหายแหลกได้เถิด โอ้ย โอ้ย เอ้ย มันเดินไปชน เฮ้ย เอ้า อย่านะอย่า เอาดูความแหลกของผม วิ่งรู้มาเลย อะไรกัน ความแหลกนี่มันคืออะไรกัน โอเค มาละ โอเค เรียบร้อย triple double kill โอเค จัดไป เดี๋ยว โอ้โห มัน ไอหมีไหลเฮ้ย ช่วยด้วย โอเค เดี๋ยวอัพแล้ว อัพแล้ว โอ้ย โดนชน โดนชน โอ้ย โอเค กระโดดข้ามไปเลย เจอเสาแล้ว เจอเสา เสา เสา เจาะชิงชิง เจาะ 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 ชิงชิง เจาะ เจาะ ชิง โอเค เรียบร้อย โอเค เอาเลือดแป๊บแล้วเดินต่อไป โอเค เจอไอ้ตัวนี้ ไอ้หมี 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 จัดการก่อน ก่อนไอ้หมีก่อน นี่ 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 อือหือ นี่ หันกลับมาตีอย่างเท่ นี่ เอา เอ้ย ติด ติดกับตัวมัน นี่ เอ้ย โอ้ย เฮ้ย ติด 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 นี่ ติด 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 ปาม นี่ ตี ตี นี่ คอมโบ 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 ตีโคตรเบาเลยตัว จัดไป ตี ตีตัวนี้ ตีตัวนี้ หยุด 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 หันซ้าย โอ้โห มันฟาดล้ม ล้ม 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 ตี ตี ลุม ลุมเหรอ ลุม โอเค จึงตีกลางอากาศ โอ้โคตรอึด คอมโบ24เองว่ะ เดี๋ยวต่อด้วย เดินขึ้นเนิน โอ้ย เดินขึ้นภูเขา อ้าวโอ้ย โอเคขึ้นไปละ ลื่นไม่ลื่นเลยตอนนี้แหลกมาก เอาจิ เอาสิมา โอเคผ่านตรงนี้ไปแล้ว ขึ้นโฆษณา หลอดโบบินหลอดโมบิดโบบินโบบินอะไรสักอย่างแค่ข้าม โอเคต่อละเดี๋ยวเอาเลือดก่อนโอเคเต็ม ไปครับผม ตือเจอตัวอะไรอีก โอเคโอเคนี่ นี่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  โอ้โหไอหมีอ้วนเอ้ย ไอ้นี่ก็ไอ้กวางบ้าอีกตัว ไอ้หมีบ้า ลุมมาหมีพี่หมีลุม พี่หมีลุมผม พี่หมีอย่าลืมผม พี่หมีอย่าลุมผม พี่หมีอย่าลุมผมพี่หมี พอลุมไงพี่ก็สู้ผมไม่ได้ นี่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 เรียบร้อย โอ้ยอุ๊ย มันมีหิน โอ้เจ็บเจ็บ ขึ้นมาขึ้นมาโอเคเดินผ่านไป เผื่อมีอะไรขึ้นไปแถวดิน โอ้ นี่มีกระโดดกดผิดกดผิดไปกดกระโดดเฉยเลย อะไรไม่ได้แอมบอก เลยครับผม แต่ตอนนี้ผมจะตายแล้วครับ เอาเข้าไป ตายเอ้ยตายเลย ถึงก็ขึ้นหน้าโฆษณาเพราะตาย โอ้โห โอเคตายเย้ ตายเป๊บ ตาย เริ่มกันใหม่ เดี๋ยวอัพอะไรก่อน อัพแอคแท็กโอ้600หรือ เราไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอกพี่ โอเคไป ดื้อดื้อดื้อเดี๋ยวตรงแถวนี้ต้องมีกับดัก จำได้ เอาไม่มีเหรอ เจอมีแต่พวกนี้ลุม ไม่ได้แอมครับ เราเนี่ยคอมโบกลางอากาศได้ โอเค ไอหมีต้องโดน ไอหมีต้องโดน หมีต้องโดน พี่หมีต้องไอนี่จิ้งจอก ไอ โอ้โห ไอหมียังมาอีก โอ้โห สองตัว รุมดิ อ้าวโห ตายง่ายเลย เดี๋ยวก่อนนั้นไปเอาเลือดก่อน โอเค เอาเลือดก่อน โอเค ขอบคุณมากครับ ไป ต่อไป ต่อไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คลิปนี้ต้องเร็วๆหน่อย ไปครับผม โอ้ย โอ้ย มันลงมาเร็วจังเลย เดินทะลุเอาเลยเพื่อน แล้วตรงนี้ไงที่ตายไปเมื่อกี้อะ นี่ เอาดิ ทีละตัว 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 โอ้โห ทีละตัวดิพี่ ทีละตัว จบ โอ้ย เดินผิด โอ้โห มันแหลกแล้วนายทำไมให้เราขึ้นอย่างนี้ ให้ขึ้นทางมันกระโดดไม่ขึ้น <coughs> เออ มันล่วงไปเฉยเลย นี่ผมมันต้องขึ้นโฆษณาด้วยนะ โอ้โห โอ้โห ตายจังเลยปาล์ม เพราะมันแหลกกันเนี่ย ไปหน้าอยู่นิดเดียว ก็ตาย ไปหน้านิดเดียวก็ตาย ตามนะปาล์ม ไป ไปเร็ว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  ไอตัวนี้ก่อน คอมโบกลางอากาศ โอ้ยตีเร็วๆตี เรียบร้อย นี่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  level up ครับผม level up โอ้โห lag มากตอนนี้ lag จนค้างครับผม โอ้โห lag จนค้างเลย ดูความ lag นี้มันคืออะไร อือหือ มันสไลด์มาหาเราเลย อีกบอสมาเอ้ยทำไมมันดูมันเยอะกว่าตาเมื่อกี้อะ ฮะ อะไรเหรอ ข่าวออกอะไรวะ ข่าวออกอะไรอะ โอเค ไป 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 เอ้า ไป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  เอ้ามันตีเราได้ไงวะ ก็ เราโอนี้หมดแล้วนะ ตีมันอย่าให้มันเอาไม้ได้ ก่อนที่มันจะตีเรา มากกว่านี้ เฮ้ยทำไมมันตีเราได้อะ โอเคตีมันโอ้สองตัว สองตัวแล้วไงอะ โอ้โห เดี๋ยวเราแหลกเรายังแหลกอยู่ เฮ้ยมันกดกระโดดไม่ได้จริงผมกดกระโดดนะ โอเค จบ ก็ขอจบกันตอนนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกับ part หน้ากับ part ที่4วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนกับ part ที่3แล้วเจอกันพ่อหนุ่มหน้ามนต์ไม่ตัดและใจทั้งหลาย บ๊ายบายครับผม